หนึ่ง รูปสามเหลี่ยมส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมและความสูงของรูปสามเหลี่ยม หนึ่งจุดหนึ่ง รูปสามเหลี่ยมและส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยม นะครับ สำหรับรูปสามเหลี่ยมนะครับเป็นรูปปิดที่ประกอบด้วยส่วนของเส้นตรงสามเส้น แต่ละเส้นเรียกว่าด้านของรูปสามเหลี่ยม และประกอบด้วยมุมสามมุมแต่ละมุมเรียกว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยม นะครับจากรูปที่กำหนดมาให้นะครับเราจะพบว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมกขค นะครับประกอบด้วยด้านสามด้านได้แก่ส่วนของเส้นตรงขกส่วนของเส้นตรงขค และส่วนของเส้นตรงกค นะครับอันนี้เป็นด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมกขค นะครับมุมภายในมีสามมุมได้แก่ มุมกขคมุมขคกและมุมขกค นะครับแล้วก็มีการแสดงในรูปนะครับก็จะเห็นว่ามีภายนอกหนึ่งมุมนะครับก็คือมุมคกง นะครับอันนี้เป็น ความหมายของรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของด้านกับมุมนะครับ นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของส่วนประกอบของรูปสามเหลี่ยมนะครับ นะครับเมื่อมีรูปสามเหลี่ยมมาให้นะครับกำหนดมุมมาให้สามมุมด้านมาให้สามด้าน ถ้ากำหนดด้านใดด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยม เป็นฐานนะครับในข้อนี้ก็ รูปนี้นะครับเรากำหนด ด้านนี้เป็นฐาน นะครับเราก็จะรู้ว่ามุมที่ฐานก็จะมีอยู่สองมุมนะครับ มีสองมุมนี้นะครับ นะครับมุมที่ฐานคือมุมที่ฐานเป็นแขนของมุมนะครับ ต่อมามุมยอด นะครับมุมยอดคือมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานนะครับ แล้วก็จะมีด้านประกอบมุมยอดมาสองด้านนะครับด้านประกอบมุมยอดก็คือด้านแต่ละด้านที่ประกอบกันเป็นมุมยอด นะครับแล้วอันสุดท้ายคือจุดยอดมุมนะครับจุดยอดมุมก็คือจุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันของด้านประกอบมุมยอดทั้งสอง นะครับโดยส่วนสำคัญของส่วนประกอบรูปสามเหลี่ยมนะครับจากรูปตัวนี้นักเรียน จะต้องกำหนดหรือหาฐานให้เจอก่อน นะครับเมื่อเจอฐานแล้วก็จะรู้มุมยอดนะครับเพราะมุมยอดคือมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานเพราะฉะนั้นฐานอาจจะไม่ติดพื้นก็ได้นะครับสำหรับรูปสามเหลี่ยมหลายๆรูป นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูว่าเขากำหนดมาให้หรือเราจะกำหนดเองก็ได้ นะครับ หนึ่งจุดสอง ความสูงของรูปสามเหลี่ยม นะครับอันนี้มีตัวอย่างรูปสามเหลี่ยมนะครับที่นักเรียนจะได้เจอนะครับบ่อยๆนะครับมีสามรูปนะครับก็มีรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี รูปสามเหลี่ยม อบตรูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ นะครับ นะครับโดยนิยามความสูงนะครับส่วนสูงก่อน นะครับส่วนสูงก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมุมนะครับ ของมุมยอด มาตั้งฉากกับฐาน หรือส่วนที่ต่อออกไปในแนวเดียวกับฐาน นะครับ ทีนี้มาดูนะครับสามรูปนี้นะครับส่วนสูงก็จะไม่เหมือนกันนะครับมาดูสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก่อน นะครับส่วนสูงก็คือเส้นประตรงนี้นะครับก็บอกแล้วว่าส่วนสูงคือ นะครับ สูงของเส้นตรงที่ลากจากยอดนะครับมาตั้งฉากกับฐาน เพราะนั้นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็คือเส้นประเส้นนี้ นะครับสำหรับสามเหลี่ยมอบตนะครับเขาเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เมื่อเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ส่วนสูงของเขาโดยส่วนใหญ่เราจะดูส่วนที่ตั้งตรงนะครับ ก็คืออบนะครับ เพราะนั้น ส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมอบตก็จะเป็น เส้นอบเส้นนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเราจะให้เส้นที่อยู่ที่พื้นนะครับ ก็คือบตเนี่ยเป็นฐาน นะครับ เพราะนั้นส่วนสูงก็จะเป็นอบไป มาดูรูปด้านขวานะครับ รูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ ตัวนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มี จุดยอดมุมนะครับ มันเยื้องออกไปจากฐาน เพราะนั้นเราจะกำหนดส่วนสูงเนี่ยเราต้องลากเส้นนะครับ เป็นแนวเดียวกับฐานออกไป นั้นเราต้องลากเส้น โอ พี ออกไปนะครับ จากนั้นเราก็ลากส่วนสูงนะครับ ออกมาจากจุดยอดมุมนะครับ ก็คือจุด N ลากลงมาตั้งฉากกับส่วนที่เราต่อยื่นออกไปก็คือ โอ พี นะครับ เราก็จะได้ส่วนสูงนะครับสามเหลี่ยมสำหรับสามเหลี่ยมรูปนี้ นะครับ เอ็ม เอ็น โอ ก็คือส่วนสูง เอ็น พี นั่นเอง นะครับ ทีนี้ความสูงมันก็จะไปล้อกับเรื่องส่วนสูง เพราะฉะนั้นถ้าเราหาส่วนสูงได้ ความสูงก็คือการวัดระยะนะครับ วัดระยะนั่นเอง วัดระยะออกมาเป็นหน่วยเซนติเมตร เป็นเมตรนะครับ ก็ว่าไป หัวข้อที่สองนะครับ สมบัติเกี่ยวกับมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม นะครับ ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้สองมุมฉากหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ปกติแล้วเราจะมีรูปสามเหลี่ยมนะครับ แบบใดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ เขากำหนดมาให้มีมุมสามมุมก็คือมุมหนึ่งมุมสองและมุมสาม นะครับ อันนี้จะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเอ๊ะมันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบได้อย่างไรนะครับ แล้วก็เอาสามเหลี่ยมที่กำหนดมุมสามมุมนะครับ มาฉีกแบ่งเป็นสามส่วน ดังรูปที่สองนี้นะครับ ฉีกแบ่งเป็นสามส่วน นะครับ เมื่อฉีกแล้วนักเรียนก็นำมาติดคืนที่นะครับ ดังรูปที่สาม นะครับ ก็ติดจากมุมที่หนึ่งนะครับของมุมที่สองก่อนนะครับ ติดลงไปเราจะขีดเส้นกำกับไว้ นะครับ ติดกาวลงไปแล้วก็เหลือมุมที่สามมุมสุดท้ายก็มาติดไว้ตรงกลาง ของมุมที่หนึ่งกับมุมที่สอง นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอา มุมทั้งสามที่ติดเรียบร้อยแล้วนี้มาวัดขนาดนะครับ ปรากฏว่าขนาดของมุมที่วัดได้นะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับมันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้น ที่มาของขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้สองมุมฉากหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็มาจาก การพิสูจน์แบบนี้ได้แบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือวัดขนาดมุมนะครับ ทั้งสามมุมมารวมกัน สามเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมรูปใดก็ตามนะครับ เมื่อนำ ขนาดของมุมภายในทั้งสามมุมมารวมกันก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ หรือสองมุมฉาก นะครับ เพราะฉะนั้นขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ซึ่งมันเกิดจากการรวมกันของมุมสามมุมนะครับ ก็คือมุมหนึ่งมุมสองมุมสามเพราะนั้นเราก็มาสรุปตอนท้ายว่า เมื่อรูปสามเหลี่ยมมันมีมุมสามมุมนะครับ มุมทั้งสามรวมกันก็ มีผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับ นะครับเราลองมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับจงหาขนาดของมุมภายในที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้ นะครับ ก็กำหนดรูปสามเหลี่ยมให้รูปหนึ่งนะครับ ก็มีมุมให้สองมุมนะครับ ก็คือเจ็ดสิบสี่องศากับสี่สิบสององศา นะครับ มันเหลือมุมโล่งๆมุมหนึ่งให้เราหานะครับ เพราะฉะนั้นวิธีทำขั้นตอนนะครับเวลาเรียนทำนะครับ เราลอกโจทย์มาเสร็จแล้วเราต้องวาดรูปนะครับ พยายามวาดรูปแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดวาดให้เรียบร้อย นะครับกำหนดมุมตามที่โจทย์ให้มานะครับ ให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ แล้วก็มาเขียนวิธีทำ นะครับ เราก็นำข้อมูลของเราที่ได้เรียนมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ จากนั้นเราก็มาเขียนว่ามุมมันมีอยู่สามมุมก็คือมุมหนึ่งมุมสองมุมสามนะครับ ในที่นี้มันกลายเป็นเจ็ดสิบสี่องศาบวกกับสี่สิบสององศารวมแล้วก็บวกกับมุมที่เหลือนะครับ ก็คือมุมที่เหลือก็คือมุมที่เราต้องการหา ทั้งสามมุมรวมกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับ ฉะนั้นการแก้ปัญหาก็คือเราต้องการมุมที่เหลือมุมเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สองมุมที่เหลือเราก็เอาไป นะครับให้หนึ่งร้อยแปดสิบลบที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เพราะนั้นก็จะกลายเป็นมุมที่เหลือเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบด้วยวงเล็บเปิดเจ็ดสิบสี่องศาบวกกับสี่สิบสององศาวงเล็บปิด นะครับ เพราะฉะนั้นมุมที่เหลือก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลบกับเราก็ไปตั้งบวกข้างนอกนะครับ หรือบวก นะครับ โดยการทด ทดเลขก็ได้ หรือจะบวกในใจก็แล้วแต่ก็เอาเจ็ดสิบสี่บวกกับสี่สิบสองก็ได้หนึ่งร้อยสิบหกองศา นะครับ เพราะฉะนั้นก็นำหนึ่งร้อยแปดสิบลบกับหนึ่งร้อยสิบหก นะครับ เป็นทดเลขคำตอบที่ได้ออกมาก็คือมุมที่เหลือเท่ากับหกสิบสี่องศา นะครับ นักเรียนก็ตอบเป็นเลขไทยหกสิบสี่องศา เพราะฉะนั้นสรุปขั้นตอนการทำนะครับ หนึ่งก็คือลอกโจทย์ สองวาดรูป สามก็ นำความรู้ที่ได้เรียนมาในเรื่องของขนาดมุมภายในนะครับ รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศามาใช้ช่วยแก้ปัญหานะครับ เราก็จะได้ขนาดของมุมที่เหลือ